รวมไฟล์ PDF ง่ายๆเพียงลากไฟล์เข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดออกมา ก่อนเราจะไปดูวิธีการนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ChampPPTX นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการรวมไฟล์ PDF เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเรามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ เรามีไฟล์สมฤดีและไฟล์ปีเตอร์นะครับ ดูไฟล์สมฤดีกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น template เบื้องต้นนะครับ ที่ทำเป็นตัวอย่างขึ้นมาสมฤดีใจดีนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงนะครับเป็นไฟล์ปีเตอร์นะครับปีเตอร์แพนเตอร์สันนะครับ เราจะรวม 2 ไฟล์นี้เข้าด้วยกันทำยังไงนะครับ เบื้องต้นง่ายมากเลยนะครับ เข้า Google พิมพ์ว่า merge pdf กด search นะครับ แล้วเข้าอันแรกเลยที่เป็น ilovepdf.com นะครับ เพียงเข้าไปนี้ แล้ววิธีการเรากดตรงนี้ แล้วเลือกพื้นที่ก็ได้ หรือเราจะคุมตรงนี้แล้วก็ลากเข้ามาเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรายังสามารถจัดหน้าได้ต่อนะครับ เราจะเอาปีเตอร์ขึ้นก่อนก็ได้ หรือจะเอาสมฤดีขึ้นก่อนก็ได้นะครับ มีมากกว่า 2 หน้าก็สามารถจัดได้อย่างสบายนะครับ จัดเสร็จปุ๊บกด merge pdf ครับ เรียบร้อยกดดาวน์โหลด merge PDF เท่านี้โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด เดี๋ยวเราไปดูไฟล์กันนะครับ ไฟล์ก็จะเป็นการรวมไฟล์ 2 ไฟล์เห็นไหมครับ เท่านี้เอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ